กัดเร็วอะ อะไรของมันวะ ก็มันคาบสายไปแล้วนะ สามรอบอ่ะนะ โดนไหมเนี่ย ส่งให้เลยนะ นี่นี่นี่โดนไหม โดนไหมโดนไหมนี่นี่โดนจนได้ โดนจนได้ กัดผิดกัดถูกอยู่นั่นเอง กัดผิดกัดถูกอยู่นั่นเอง อืม กัดเรียบร้อย Hunter นิวหมูเด้ง นี่ สามรอบกัดกว่าจะโดนตัวนี้ ขนาดไม่มีใครเข้ามาตียังกัดระแวงระแวงหน่อย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Hunter นิวหมูเด้งครับสุดยอดนี่ครับผมคุณ Hunter ลงคอไปเลย อุ้ยสายนี่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ Hunter นิวหมูเด้ง ผมกับคุณ Hunter ครับสุดยอด